52 วัน 52 เกร็ดธรรมที่น่าสนใจ Day 1 เรื่องของเรา ใครจะคิดอะไรกับเรา ก็ไม่สำคัญเท่าเราคิดอะไร ใครจะพูดอะไรกับเรา ก็ไม่สำคัญเท่าเราพูดอะไรไป ใครจะปฏิบัติกับเราอย่างไร จะดี จะไม่ดี เป็นเรื่องของเขา เราไปควบคุมบงการไม่ได้ ความคิด คำพูด การกระทำของเราเป็นเรื่องของเรา เราต้องดูแลรับผิดชอบให้ดี จะคิด จะพูด จะทำอะไร คิดให้ดีเสียก่อน พระจิต จิตตสังวโร อ่านโดย เอิงศินชา